สิบ สิบ สิบสองเมตรดีกว่าสิบเมตรเลย สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมเช่นเคยกับน้องทูนในเชียงรายขายที่ดินนะฮะวันนี้เราอยู่หน้ามหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะฮะตำบลท่าสุดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ อ่าตอนนี้อยู่บนถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่งนะฮะฝั่งขาขึ้นไปจังหวัดเชียงรายนะครับอยู่ตรงตลาดฟ้าไทยฮะแถวหน้ามหาลัยแม่ฟ้าหลวงเนาะ เพื่อไปดูบ้านพร้อมที่ดินนะฮะ ประมาณ สี่สิบสี่จุดเจ็ด ตารางวานะฮะ ก็ขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะฮะ อยู่ใจกลางชุมชนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรายูเทิร์นตรง ตรงไฟแดงหน้ามหาวิทยาลัยนะฮะ สี่สิบสี่จุดเจ็ด ตารางวานะครับ
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามถนนหมายเลขหนึ่งเข้าสู่ซอยศรีป่าซางแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยศรีป่าซาง
ก็ห่างจาก แยกไฟแดงประมาณสักหนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรนะฮะ
อีกสองร้อยเมตรกลับรถ
เดี๋ยวยูเทิร์นตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เรายูเทิร์นกลับมานะฮะกลับตรงไฟแดงนะครับผม แล้วก็จะเข้าเลี้ยวซ้ายนะครับ บ้านป่าซางสีป่าซางนะครับ สะปุ่นไอ้ปุ่นรถตีมันรถเครื่องมาบนไหนนะ
เลี้ยวซ้ายแล้วขับตรงผ่านหอพักพนิดาสอง
เลี้ยวซ้ายตรงนี้เอ๊ะตรงนี้ตรงนี้ มันจะล่ำละจะล่ำละ บอหัวเออหัวไม่หัวตีมันยุ่มมันเบรกแล้วนะไปตัว
เบรกเลย
ตรงไปเก้าร้อยเมตรนะอีกสามนาทีนะฮะ
เออ แบกลอย
ก็แถวนี้ก็มีหอพัก <laughs> ภูฟ้าวารีรีสอร์ทเชียงรายนะครับ แถวนี้เป็นหอพักมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงทั้งหมดนะฮะ
ขับตรงผ่านหอพักพนิดาสอง
เนื้อที่ สี่สิบสี่จุดเจ็ด ตารางวานะขายที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ
ตรงเลยเนาะ
อ่าตรงมาเลย
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ตรงไปหอพานนี่ฮะ แอดวันฮะ เดี๋ยวนี้มี
เลี้ยวซ้ายนี่นะ
อ่าเฮ้เดี๋ยวตรงไปตรงไปไป ตรงไปอีกนะครับ อยู่บ้านป่าซางนะครับ ตำบลท่าสุดอำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะฮะ แถวนี้ก็จะมีสบายอารมณ์เพลสนะฮะ เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้นะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายนี้ตรงนี้มุมนี้ เลี้ยวซ้ายตรงนี้บ้านเคียงดอยนะครับ หมู่หนึ่งตำบลท่าสุดฮะ เหมาะมากครับบ้านนี้สำหรับลูกหลานใครที่เรียนที่มหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะฮะ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา เดี๋ยวมันเตรียมใจพุ่นพุ่น เออเลี้ยวขวานี่หรอ เออเลี้ยวขวานี่ แถวนี้เป็นที่ดินจัดสรรนะก็ชาวบ้านก็มาสร้างบ้านกันนะครับเลี้ยวขวานี่ เรียกอะไรอ่ะ บ้านนี้พื้นที่มันน้อยเนาะ
บ้านหลังนี้นะ
ใช่ตรงไหมครับ เลี้ยวได้กันเนี่ย อ่ะเรามาดูกันนะครับพื้นที่นะฮะนี่ฮะบ้านหลังนี้นะครับ สี่สิบสี่จุดเจ็ด ตารางวานะฮะบ้านชั้นเดียวนะครับ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะฮะ อยู่ บ้านป่าซางนะฮะตำบลท่าสุดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะแถวนี้นักศึกษา มหาลัยแม่ฟ้าหลวงเช่ากันเยอะนะฮะ นี่ครับ เรามาดูในส่วนของตัวบ้านกันนะฮะ ข้างนอกก็จะเป็น ที่จอดรถได้หนึ่งคันนะฮะ หลังคามุงซีแพคนะครับ ด้านหน้าก็จะมีห้อง ตอนนี้ห้องมานั่งเล่นนะฮะ เป็นในส่วนเล็กน้อยนะครับผม หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทฮะ
ไฟหัวเจ้าจะซักคัดเอา
ห้าหนึ่งเก้าทับห้านะฮะ
ครับครับได้
ด้านข้างก็จะเป็นที่ว่างเปล่าทำสวนของแปลงด้านข้างนะครับ ออกมาเจอด้านหน้าก็เป็นประตูครับเป็นกระจกบานเลื่อนนะฮะ มีมุ้งเหล็ก โซฟานี่เปลี่ยนใหม่หมดหน่อย โซฟานี้เอาให้ไงหรอ
ไหนคะ
ถ้าซื้อให้หมดเลยเหรอ
เอาเป๋าออกสักอย่างเจ้า
ให้หมดเลยนะ หมดสักอย่าง
โต๊ะเตียง
โซฟาอุปกรณ์ให้หมด ให้หมดเลยเนาะ
เอาเลย ปาร์คก่อน
เพดานผมกับมีหลัวสักอย่างเนาะ
หมดมีหัวเจ้า
ตอนนี้ไฟนี่ตัดหมดกันเหรอเนี่ย
ค่ะกำลังยกคันเอาขึ้นเลยค่ะ
อ๋อ
ไฟมีอยู่
นี่จะเป็นห้องนอน ในส่วนของห้องนอนด้านหน้านะฮะ พื้นที่ สี่สิบสี่จุดเจ็ด ตารางวานะครับผม มีแอร์ให้หนึ่งตัวนะฮะ มีห้องน้ำให้นะครับผม บ้านนี้ซื้อมาประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ มีน้ำอุ่นให้นะฮะ ห้องน้ำเป็นชักโครกนะฮะ อันนี้มีเตียงให้นะฮะ อุปกรณ์ให้หมดเลยนะครับ ประตูเป็นประตูลูกบิดนะฮะ โอเคครับ ออกมาก็จะเป็นส่วนของ ห้องห้องมีสองห้องนอนใช่ไหม
สองห้องนอน
สองห้องนอนสองห้องน้ำนะฮะ ไอตัวนี้ไม่มีห้องน้ำนะ
ห้องน้ำหนึ่ง
ห้องน้ำรวมหนึ่งนะฮะ ห้องน้ำในห้องนอนหนึ่งนะฮะ ก็จะมีในส่วนนี้มีแอร์หนึ่งตัวนะครับ มีพัดลมให้ เหมาะมากครับสำหรับการลูกค้าท่านใดที่ซื้อบ้านให้นักศึกษาเช่าตอนนี้ขอถามกันเยอะเลยฮะ แปลงนี้ให้เช่าไหมครับ ก็จะขอไม่ให้เช่านะฮะ ขายอย่างเดียวนะฮะ ก็มีตู้เสื้อผ้าให้นะครับ นี่ฮะ ตู้เสื้อผ้าก็สภาพสภาพดีอยู่นะครับ ไฟก็ติดปกตินะฮะ นี่คือมีพัดลมให้หนึ่งตัวมีแอร์หนึ่งตัวนะฮะ อันนี้เป็นห้องน้ำรวมนะครับ มี อ่าเป็นห้องชักโครกมีเครื่องน้ำอุ่นให้นะฮะ อ่างล้างมือนะฮะ สภาพปกติครับดีทุกอย่างครับ ในส่วนของหลังบ้านก็จะเป็นห้อง ห้องครัวนะฮะมีซิงค์ ล้างถ้วยให้นะครับ พื้นปูกระเบื้องนะครับตัวนี้ อ่านี่ครับ ไฟก็ปกตินะฮะ ในส่วนของด้านนอกนะครับมีประตูด้านหลังอีกอันหนึ่งนะฮะ ก็เป็นส่วนที่ว่างเปล่านะฮะ สำหรับใช้ตากผ้าหรือซักล้างทั่วไปนะฮะด้านหลังก็ติดทางสาธารณะอีกด้านหนึ่งนะฮะ นี่ห้องโถงนะครับ ก็สภาพโดยรวมก็โอเคนะครับ สองห้องนอนสองห้องน้ำนะฮะหนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องรับแขกแล้วก็หนึ่งห้องซักล้างนะฮะ
ที่ในห้องพักห้องเจ้าห้องเดียวเนาะ
ในส่วนด้านหน้านะครับ
อย่างว่าถ้าได้คนเจ้าดีก็ดีไปแต่ว่าเตือนคนเจ้าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวโซฟาพังหมด คนทางดูแลเราเลยลำบาก
เพราะมันมีอะไรอย่างก็จะแป้เข้ามาดูแล
อ๋อครับ
อันมันจะไปนี่ว่ะ ตังในตึงเจ็บมาจ้ำสักอย่าง หน่อยหน่อยหน่อย
นี่ส่วนของ ด้านข้างนะครับ
คัดละออนเข้านะละออนทีวีเนาะ
เนี่ยก็จะเป็น ด้านข้างนี่เมตรหนึ่งนะฮะระยะห่างจากรั้วกับตัวบ้านนะครับ ด้านหลังก็จะมีรั้วเสริมด้วยรั้วลวดหนามนะฮะเสริมขึ้นมาชั้นหนึ่งฮะ ติดถนนสองด้านด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ลูกกรงก็มีกรงเหล็กให้นะฮะ แต่นี่มีเปล่าเปลี่ยวนะฮะก็คือมี นักศึกษาอาศัยอาศัยอยู่โดยเต็มเลยนะฮะ แปลงนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะฮะ นี่ฮะ ในส่วนของด้านข้างอีกแปลงหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะครับ
เนี่ย คนแรง
ปิดแล้วถ่ายละ พื้นที่ นี่ฮะหน้ากว้างต่อเลยวะ สิบ สิบ สิบสองเมตรดีกว่าสิบเมตรเลย ชอบแปลงนี้ทักมานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า นะฮะ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เชียงรายขายที่ดินนะครับ เข้าออกได้สองทางนะฮะเส้นนี้นะฮะ โอเค ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามนะฮะ